สวัสดี FC ทุกท่านยามเช้านะคะ โอ้โหองค์ปู่สวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสนะ แต่ไม่รู้ว่า แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเลยนะ ฝนตกหนักนะตกอย่างแรงเลย เช้ามาท้องฟ้าก็เลยปลอดโปร่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะตกอีกตอนไหนเนาะนะคะ อันนี้ก็เราก็ยังไม่รู้นะคะ ดูความสวยงามนะคะองค์ปู่ยามเช้านะคะ นะตอนแรกลุงช่างเห็น แดดออกมาแล้วนะคะกำลังว่าจะพากันเทพื้น นะ แต่ก็เจอฝนตกมาอีกระลอกนะคะก็เลยต้องหยุดชะงักก่อน หยุดชะงักก่อนนะคะในการที่จะ เขาเรียกว่า เทพื้นปูนเนาะนะคะวันนี้วันพระนะคะวันนี้วันพระ วันนี้วันพระเห็นป้าดาไปวัดแล้วนะคะเห็นป้าดาขี่มอเตอร์ไซค์ไปวัดแล้ว อันนี้ก็ ศาลาองค์ปู่นะคะ ศาลาตั้งพระที่ลานองค์ปู่ ก็มีการเดินปลั๊กไฟ ติดปลั๊กไฟนะคะ ไม่รู้เสร็จหรือยังเนี่ยเพราะว่าเอเดน ไม่ได้มา อัปเดตเนาะนะคะอ๋อยังอยู่ค่ะ นะยังไม่ได้เดินเสร็จนะคะก็ เดินสายไปเดินสายไฟแล้วก็ปลั๊กไฟไว้ก่อน นี่นะคะ ตามจุดต่างๆเนาะนะคะก็จะมีหลายจุดด้วยกัน นู่นนะคะ เดินท่อนะคะ ท่อ PVC สีเหลืองเนาะ นะไม่รู้พูดถูกไหมนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะนี่ก็เริ่มก็เรียกว่าเริ่มที่จะแก่แล้วนะคะค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นไปตามกาลเวลาเนาะนะคะ ถึงเวลาแก่ร่วงโรยนะแต่ว่าเราก็ต้องเก็บนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าแดดออกเยอะๆนะคะแล้วว่าเขาสุกแล้วก็เก็บเมล็ดไว้หว่านโตเนาะ นะคะก็ไปตามกาลเวลานะคะทุกคนเหมือนชีวิตของคนเราก็มีร่วงโรยไปตามกาลเวลา นะคะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะสัจธรรมของชีวิตไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้นะคะแต่ว่าต้นไม้บางต้นก็จะอยู่นะคะ นะหลายร้อยนะคะ หลายร้อยปีเลยเนาะนะคะ บางคนต้นไม้ก็ถึง100 ปีก็มีนะคะแต่บางต้นนะคะก็ ไม่ถึงนะคะ นี่นะ FC ทุกคน นี่ อ้าวเจอเสือพาไปนะ นะก็มาอัปเดตถนนเหมือนเดิมนะคะ FC เขาจะมีป้ายเขียนไว้เลยนะระยะทางกี่เมตรกี่เมตรนะคะหนูก็จะมีป้ายอยู่ตรงมุมนู้นนะคะนู่น นะคะก็จะมีป้ายเนาะนะคะชี้บอกเนาะ ว่าจุดตรงไหนตรงไหนกี่ห่างกันกี่เมตรนะอันนี้ก็คือบดอัดเรียบร้อยแล้วนะคะ บดอัดเรียบร้อยแล้วนะรอลงนะคะยางมะตอยนะเทพื้นยางมะตอยเนาะ นะคะ ก็คือทำให้ หินดินนะคะมันแน่นนะคะเพราะว่าเขาลงหินแล้ว ก็มี ลอกนะคะ เขาจะมีปูนไม่รู้ปูนอะไรนะมันเป็นผงๆนะคะโรยลงไปในตัวถนนนะคะที่ได้เห็นเนาะในคลิปนะคะ แล้วก็มีการลอกนะคะแล้วก็บดอัดดินนะคะแน่นมากๆเลยเนาะ นะคะ อันนี้ก็เป็นคลองน้ำนะคะ คลองน้ำนะเนี่ยมาเดินชมธรรมชาตินะ FC คลองน้ำ เหมือนน้ำตกเลยนะเนี่ยมีปลาหรือเปล่าเนี่ย ตกหรือเปล่า นะอันนี้ก็เป็นทางเข้าไปใน ชุมชนหมู่บ้านนะคะ จ้ะ นะวันนั้นก็รถอัดก็มาบดถนนให้นิดนึง นี่นะคะ บดแล้วมันก็จะแน่นเนาะนะคะ FC บรรยากาศยามเช้า นะที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะได้ยินเสียงนกเนาะ เราจะได้ยินเสียงนก ร้องกุ๊ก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 นะ นี่นะ น่ะได้ยินเสียงนกไหมคะ จิบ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 นะคะ นะคะ วันนี้นะลุงป้าก็จะไปทำ ธุระนะคะจ้ะ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะ วันพระด้วยก็ถือว่า หยุดนะไม่ได้ทำอะไรนะคะวันนี้ก็ถือว่าได้พักผ่อนอีกหนึ่งวัน ได้พักผ่อนเนาะนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไร นี่นะคะ นี่เขาจะมีเขียนป้ายไว้แบบนี้เลยนะคะ FC นี่ค่ะ เขาปักแล้วนะคะ นะคิดว่านะคะ น่าจะแล้วเสร็จก่อนวันบวงสรวงเนาะนะคะ อันนี้จะเป็นระยะนะคะ คิดว่าน่าจะแล้วเสร็จก่อนวันบวงสรวง FC มาก็จะได้มีถนนใช้ เรียกวิ่งถนนได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือความเจริญ ที่จะเข้ามาเนาะ นี่ข้างพระพรหมนะคะก็ดอกก็กำลังสวยงาม กำลังขึ้นสวยงามเลยนะคะนี่ค่ะ สวยงามดอกบานชื่นมองแล้วสบายตาเนาะ มองแล้วก็มีความสดชื่นนะคะ นะ สำหรับคนที่รักความสวยงาม รักดอกไม้นะคะ โอ้โห ดอกนี้สวยจัง นะ ดอกกุหลาบสวยจังเลย ดอกกุหลาบสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆ ค่ะ อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ในช่องแอน เฟมิลี่ ฝากช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่ด้วยนะคะ นะคะ ไปชมคลิปให้กับน้องเฟิร์นนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ